อ่ะทีนี้นะครับก็ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยเปิดไปที่หน้า 59 แต่ก่อนจะเปิดนิดนึง ก็คือว่าอย่าลืมว่า สมุดแบบฝึกหัดนะครับ คุณครูตรวจให้เสร็จแล้วสำหรับคนที่ส่งมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะมารับคืนได้ที่โรงเรียนใช่ไหมครับ โอเคนะ วันนี้นะครับตอนช่วงบ่ายหรือว่าพอเรียนเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองหาเวลานะครับลองหาเวลาว่างนะครับ ในการมารับสมุดแบบฝึกหัดคืนไปนะครับ ครูดูแล้วนะครับ คนที่ทำmind map นะครับ มาแล้วก็คือจะมีอยู่ 2-3 คนนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวแต่ว่า mind map นั้นเนี่ยครูเนี่ยจะเอาไว้ตรวจตอนเปิดเทอมแต่ว่าจะเช็คให้ก่อนนะไม่ใช่ว่าไม่เช็คนะเช็คให้นะครับ แต่ว่าแค่ยังไม่ได้ตรวจลงในสมุดให้ ส่วนงานชิ้นอื่นๆนะครับ ก็คือจะเช็คหมดแล้ว แล้วก็ให้คะแนนหมดแล้ว เข้าใจไหมครับ ประมาณนี้นะอ่ะต่อมาแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ส่งนะ คนที่ยังไม่ส่ง อย่าเนียน อย่าเนียนจัดการให้เสร็จด้วยนะครับ โอเคนะ มาเปิดดูต่อนะครับ ที่ถ้าในหนังสือก็คืออยู่ในหน้าที่ 59 นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเรามีนัดสอบท่องอาขยานด้วยนะครับ ถ้าได้มาวันที่ 12 จริงๆ ก็วันที่ 19 ใช่ไหมครับ ตามที่บอกไว้ว่าเราจะสอบท่องอาขยานกันนะครับ ตอนนี้เบนซ์ท่องได้แล้ว เบนซ์บอกว่าเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเบนซ์จะขออาสาท่องให้เพื่อนๆฟังเอง นะเบนซ์บอกเบนซ์ไม่ได้บอกมาผ่านในกล้องนี้ก็จริงแต่ว่าครูเนี่ยมีจิตสัมผัสได้นะครับ ครูมีเซนส์พิเศษนะครับ ตรงนี้เบนซ์บอกนะครับ ใช่ไหมสตางค์เบนซ์บอกแบบนั้นใช่ไหมสตางค์จับจิตสัมผัสเหมือนกับครูได้ไหม ฮะอ๋อสตางค์ก็จับได้เห็นไหมเบนซ์ไม่ใช่แค่ครู มาดูต่อนะครับ ตรงนี้นะ ดูใน ย่อหน้าที่1ของหน้าที่59นะครับ ที่เป็นย่อหน้านะ เขาบอกว่า พระแจ้งความตามคำเงือกน้ำเล่า ค่อยบรรเทาทุกสมอารมณ์หวัง จึงว่าพี่มีคุณน้องสักครั้ง ให้ได้ดังถ้อยคำที่รำพัน ซึ่งลูกรักหักหานให้ท่านโกรธ จงงดโทษทำคุณอย่าหุนหัน ช่วยไปปิดปากถ้ำที่สำคัญ จวนสายันยักษ์มาจะว่าเรา จึงบัญชาว่าเจ้าสินสมุทร ไปช่วยฉุดศิลาใหญ่ขึ้นให้เขา ขอสมาตาปู่อย่าดูเบา ช่วยอุ้มเอาแกออกไปให้สบาย ตรงนี้นะครับมีคำสำคัญที่เราควรรู้อยู่นะครับ ก็อย่างเช่นคำว่าสายัน ดูในบรรทัดที่4นะครับนับจากด้านบนบรรทัดที่4บาทที่4วรรคหลังนะครับคำว่าสายันขีดเส้นใต้เอาไว้ว่าเธอไม่รักไม่ใช่ คำว่าสายันตรงนี้นะครับหมายถึงอะไรลูก หมายถึงอะไรลูกสายัน ไม่ใช่สายันสัญญา สายันในที่นี้หมายถึงเวลาเย็นเขียนเข้าไปด้วยลูกสายันตรงนี้ หมายถึงว่าเวลาเย็นตรงนี้เลย ต้องให้ครูขีดเส้นใต้ให้ดูไหม นะครับ ตรงนี้นะ สายัน อุ้ย นี่ตรงนี้นะครับ ขีดใหม่ก็ได้ขีดสวยๆปึ๊บ สวยไหมสวย ไม่ค่อยตรงแต่ว่า โอเคนะ สายันนะครับ แปลว่าเวลาเย็นนะครับ ทีนี้อีกคำหนึ่งนะครับคำว่าสมา ขีดเส้นใต้คำว่าสมา สมาแปลว่าอะไรลูก หนูเรียนเรื่อง ภาษาถิ่นเมื่อตอนประถมปลาย เมื่อตอนประถมต้นประถมปลายหนูเรียนเรื่องภาษาถิ่นมาแล้ว สมาเป็นหนึ่งในคำภาษาถิ่นด้วยใครตอบได้บ้าง สมาแปลว่าอะไร สมาเป็นภาษาอะไรก่อน ภาษาถิ่นอะไร น้องฝูไปไหน วันนี้น้องฝูไม่เปิดกล้อง น้องเมลหายไปไหนแล้ว น้องนายหายไปไหนแล้วน้องนาย แม่ ไม่ได้เลยนะ ฉันจะเปิดล็อกตรงนี้เอาไว้ฉันจะดูว่าใครหายไปบ้างอ่ะขอสมาสมาแปลว่าอะไร สมา ใครตอบได้บ้าง อัญชันตอบได้ไหมท็อปปี้ตอบได้ไหมเมล
ขอโทษอะไรมันหรือเปล่าครับครู
ใช่ถูกต้องรับไปบวกได้บวก4เอาไป นะครับ น้อง iPhone รับไปบวก4นะครับ เพราะว่าขอสมาเนี่ยนะครับเป็นภาษาถิ่นเหนือนะครับ ขอสมาเป็นภาษาถิ่นเหนือ เคยได้ยินคำว่า ขอสมาเตอเจ้าไหม ขอสมาเตอเจ้าข้าเจ้าขอสมาเตอก็คือแปลว่า ขอโทษนะครับ ประมาณนั้นนะ น้องสตางน้องสตางครู don't see paper นะครับ เปิดออกให้เห็นหน้าจริงหน่อย <laughs> น้องสตางไปไหนแล้ว น้องสตางหายแล้ว นะครับล่อมาแต่นิ้วโป้งนะครับ ตอนนี้นิ้วชี้นิ้วโป้งทีนี้นะครับเขาบอกว่าอะไรนะครับไปดูต่อนะ เขาบอกว่าพระอภัยมณีนะครับ เมื่อได้ฟังคำของเงือกเฒ่านะครับ ก็รู้สึกสบายใจขึ้นแล้วนะครับ จึงได้กล่าวเนี่ยขอบคุณนะครับ แล้วก็บอกกับเงือกเฒ่าว่าให้ทำตามอย่างที่ได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งบุตรชายข้าก็คือพระอภัยมณีเนี่ยบอกว่าบุตรชายข้าก็คือสินสมุทรเนี่ย ก็ ที่ทำผิดไปอ่ะที่ฉุดกระชากลากท่านมาทำให้ท่านเนี่ยอาจจะบาดเจ็บบอบช้ำนู่นนี่นั่นเนี่ยท่านก็อย่าไปเอาผิดเลยนะครับอย่าท่านขอให้อย่าโกรธลูกชายข้าเลยนะครับพระอภัยมณีเนี่ยก็สั่งให้สินสมุทรเนี่ยไปปิดปากถ้ำเอาไว้นะครับไปปิดปาก ไปปิดปากถ้ำไว้เนี่ยอย่างเดิมนะครับแล้วก็ให้สินสมุทรเนี่ยมาขอขมานะครับคำว่าสมากับขมาก็คือเหมือนกันก็คือหมายถึงขอขมาลาโทษนั่นเองในสิ่งที่ตนเนี่ยได้ทำลงไปกับเงือกเฒ่านะครับแล้วก็ช่วยอุ้มเงือกเฒ่าเนี่ยออกไปที่ชายหาดด้วย นึกออกไหม นึกออกไหมครับเพราะว่าในถ้ำเธอต้องเข้าใจว่าในถ้ำเนี่ยพวกแบบน้ำอะไรเอ่ยมันอาจจะเป็นถ้ำน้ำนี่แหละแต่เธอต้องเข้าใจว่ามันก็คงจะแบบไม่ได้สะดวกสบายให้เงือกได้ว่ายน้ำเหมือนกับที่ทะเลเพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะทางระหว่างในถ้ำจนถึงปากถ้ำจนถึงออกไปเนี่ยพระอภัยมณีก็เลยให้สินสมุทรเนี่ยอำนวยความสะดวกด้วยการอุ้มเงือกเฒ่าเนี่ยช่วยไปส่งที่ชายหาดที่หน้าถ้ำเพื่อให้เงือกเฒ่าได้ว่ายน้ำออกไปได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่าลืมว่าพระอภัยเนี่ยสั่งไว้แล้วว่าท่านก็อย่าลืมทำตามคำมั่นสัญญาไว้เราได้ช่วยชีวิตให้ท่านเนี่ยรอดพ้นแล้วจากนางผีเสื้อสมุทรท่านก็รักษาสัญญาไว้ด้วยนะครับประมาณนั้นก็คือจะต้องกลับมาช่วยพาเราหนีประมาณนั้น โอเคนะ ทันไหมลูก อย่าลืมท่องอาขยานนะจ๊ะ อาขยาน เข้าใจไหมอย่าชะล่าใจนะ เพราะว่าอาขยานที่เราเคยท่องมาเนี่ยคำมันก็จะแบบว่าไม่ได้เป็นคำที่เป็นคำแบบ เขาเรียกว่ามันไม่ค่อยมีคำที่เป็นคำราชาศัพท์คำไวยพจน์อะไรมากมายขนาดนั้นที่เราเคยท่องมาเมื่อตอนม.1 หรือว่าม.2 แต่ว่าพอม.3 ยิ่งมาอยู่ในเรื่องของพระอภัยมณีด้วยแล้วอย่างที่บอกว่ามันจะต้องมีคำที่ เป็นอาจจะเป็นคำราชาศัพท์บ้างแต่ก็ไม่ได้ยากเกินหรอกแต่ก็เป็นคำที่ไม่ค่อยพูดกันสามัญใช่ไหมครับแล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นคำไวยพจน์คำไวยพจน์ก็คือคำพ้องความหมายที่ เป็นคำที่ดูแล้วหรูหราเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะยากต่อการจดจำนิดนึงนะครับต้องอาศัยความพยายามนะครับ โอเคไหม น้องฝูไปไหนแล้วลูก น้องฝู น้องเมลท่องอาขยานได้ยังน้องเมล หืม อะไรพยักหน้าส่ายหน้าอะไรกระตุกหนวดอยู่ฮะ โอเคน้องฝูไปไหนแล้วลูกน้องฝูท่องอาขยานได้หรือยัง น้องฝู ท่องอาขยานได้หรือยัง นี่ ไม่ได้เลยน้องฝู น้องฝูเนี่ยตั้งแต่ทำทรงผมเกาหลีมาเนี่ยนะ ดึงหน้านะดึงหน้านะฮะดึงหน้านะอัญชันฝูดึงหน้าอัญชัน โอเคมาต่อนะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า กับลูกน้อยค่อยพยุงจูงเงือกน้ำมาปากถ้ำแลเห็นวนชนละสาย หวนรำลึกตรึกตรองถึงน้องชาย พระฟูมฟายชนลนาด้วยอาลัย แล้วให้ลูกเลิกศิราเข้ามาปิด เห็นมิตรชิดมั่นคงไม่สงสัย พระกลับมาตาเงือกเสือกลงไป ลงที่ในวังวนชนลทาน ตรงนี้นะครับก็คือหมายถึงว่า ดูคำศัพท์ยากก่อนนะครับ ดูคำศัพท์ยากก่อน ตรงนี้เงือกน้ำก็คือหมายถึง เงือกน้ำหมายถึงอะไรลูกเงือกน้ำ เงือกน้ำหมายถึงอะไร เงือกน้ำก็คือหมายถึงเงือกเฒ่าครับ
เงือกเถาะ
เก่งมากนะครับ เงือกน้ำหมายถึงเงือกเฒ่า แล้วก็คำว่าชนละสาย ชนละสายหมายถึง สายน้ำนะครับ ชนละสายหมายถึงสายน้ำ นะครับ ชนละสายหมายถึงสายน้ำตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะ ตรงนี้นะครับ หวนรำลึกตึกรองถึงน้องชาย น้องชายในที่นี้ก็คือใคร น้องชายในที่นี้น้องชายของพระอภัยมณีก็คือชื่อว่า อะไร จริงๆก็ไม่ได้เป็นตัวละครสำคัญในบทนี้หรอก แต่ว่าด้วยความที่ว่าไม่ได้เป็นตัวละครสำคัญในตอนนี้ แต่ว่าก็จะมีอยู่ในตอนอื่นๆด้วยนะครับ ก็คือใครชื่อว่าสีอะไรแล้ว สีอะไร สีอะไร
ศรีสุวรรณ
สีสุวรรณเก่งมาก บวกบวกนะครับ ตรงนี้นะครับ น้องชายตรงนี้ก็คืออ้างถึงตัวละครที่มีชื่อว่าศรีสุวรรณ ศรีสุวรรณที่ว่าไปเรียนวิชากระบี่กระบองนะครับ แต่ไม่ได้เป็นกระบี่กระบองแบบ ออกกำลังกาย แต่เป็นกระบี่กระบองที่มีอิทธิฤทธิ์นู่นนี่นั่นนะครับ ต่อมาคำว่าชนลนา ชนลนาแปลว่าอะไร ชนลนา พระฟูมฟายชนลนา ชนแปลว่าน้ำ นา นาแปลว่าอะไร นาแปลว่า ท้องที่นาหรือเปล่า ไม่ใช่ ชนลนาแปลว่าน้ำตานะครับ แอบปาดน้ำตาตอนเธอไปกับเขา ไม่ใช่นะครับ ชนลนาแปลว่าน้ำตา ซึ่งคำว่าชนลนา ตรงนี้เป็นคำไวยพจน์ เพราะเนื่องจากว่านอกเหนือจากที่จะใช้คำว่าชนลนาได้แล้ว ยังสามารถใช้ได้กับคำว่าชนลนัย นะครับ ใช้กับคำว่าชนลนัย นะ แล้วก็ใช้กับคำว่าชนลนาชนลเนตรได้ด้วย เข้าใจไหม จริงๆเนี่ยถ้าคำนี้สุนทรภู่ใช้ว่าชนลเนตรเนี่ยครูเชื่อว่า เด็กๆก็อาจจะลองทายได้อยู่นะครับ ว่าชนก็แปลว่าน้ำ เนตรก็แปลว่าตา ถูกไหม แต่จริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในหรือแปลว่าจะเป็นใน จะเป็นว่าในเป็นว่าเนตรเนี่ยก็คือแปลว่าดวงตาหมดทั้งสิ้นในนาเนตรตรงนี้นะครับ โอเคไหม โอเคนะครับ ถือว่าเป็นคำไวยพจน์ของคำว่าน้ำตานะครับ โอเคนะต่อมานะครับคำว่าศิลาเลิกศิลาหลกหนูจะสังเกตว่าในหนังสือเนี่ยจะทำเป็นตัวอักษรที่เป็นสีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเลิกศิลาเลิกศิลาตรงนี้ก็คือหมายถึงอะไร การยกหินขึ้นนะครับ อ้าวไม่ติดแป๊บหนึ่ง นะครับหมายถึงการยกหินขึ้นนะครับเข้าใจไหมให้ลูกเลิกศิลาก็คือหมายถึงว่าให้ลูกก็คือสินสมุทรเนี่ยไปยกหินขึ้นเพื่อเอามาปิดไว้นะครับจะได้แบบนางผีเสื้อสมุทรมาจะได้ไม่สงสัยนะครับตรงนี้ โอเคไหม ชลทานชลทานอีกคำหนึ่งชลทานแปลว่าอะไร ชลทานก็แปลว่า
แม่น้
ชลทานก็แปลว่าแม่น้ำหรือว่าสายน้ำนั่นเองนะครับโอเคนะ ตรงนี้นะครับเขาถอดคำประพันธ์ได้ว่าพระอภัยมณีนะครับแล้วก็สินสมุทรเนี่ยช่วยพาเงือกเฒ่าเนี่ยออกไปจากถ้ำนะครับเมื่อเห็นสายน้ำนะครับก็หวนนึกถึงน้องชายเพราะว่าน้องชายเนี่ยอย่างที่บอกว่าพระอภัยมณีเนี่ยโดนลักพาตัวมาใช่ไหมครับโดยมีนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยไปอุ้มพระอภัยมณีมานะครับ ก็คือคิดถึงน้องชายก็คือศรีสุวรรณที่ว่าพลัดพรากจากกันมาคิดแล้วก็น้ำตาไหลประมาณนั้นแล้วให้สินสมุทรเนี่ยบอกว่า ลูกไปเอาหินเนี่ยมาปิดปากถ้ำให้มิดชิดเหมือนเดิม นะครับเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาแม่กลับมาแม่จะได้แบบไม่ต้องสงสัยแบบไม่เห็นแบบพิรุธหรือความผิดปกติใดๆฝ่ายเงือกเฒ่านะครับเมื่อได้ออกไปแล้วนะครับก็ลงน้ำกลับไปตามเดิมนะครับว่ายน้ำกลับไปที่ที่ของตนเองเหมือนเดิมนะครับ โอเคไหม โอเคนะเปิดต่อนะครับ เปิดต่อนะลูกนะ เหลือเวลาอีกนะครับ ประมาณ10นาทีในที่นี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 9:27 นะครับประมาณนั้นนะ 9:27 ไปแป๊บเดียวเองอะนะครับอ่ะมาดูต่อนะครับ เขาบอกว่า ฝ่ายผีเสื้อเมื่อขึ้นจากฝั่งน้ำ จะมาถ้ำเที่ยวหาพฤกษาหารเก็บลูกไม้ใส่ห่อเห็นพอการทั้งเปรี้ยวหวานสารพัดแล้วรัดมา เห็นหินปิดเปิดประตูคูหากว้างน้องฝูหายไปไหนลูกนิมิตอย่างนางมนุษย์เสน่หา วรพักนารีศรีโสภาลีลามาเข้าในห้องเห็นสององค์วางลูกไม้ในห่อให้ลูกผัวท้องของตัวเต็มท้องไม่ต้องประสงค์พระทรงเลือกลูกมะสางปรางมะยงประธานองค์โอรสสู้อดออมนะครับตรงนี้น้องฝูกลับมาลูกน้องฝู ชอบหายตัวนะแหมเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์หรือยังไงหายตัวเก่งนะจ๊ะมาต่อนะครับก็คือเขาบอกว่า ฝ่ายผีเสื้อสมุทรนะครับเมื่อ ออกไปหาอาหารจนอิ่มแล้วนะครับก็ขึ้นมาจากน้ำเพื่อจะกลับมาที่ถ้ำก็หาผลหมากรากไม้ชนิดต่างๆนะครับลูกไม้ก็คือแปลว่าผลไม้นะครับแล้วก็กลับมายังถ้ำก็เห็นว่าสบายใจนะครับหินยังปิดอยู่เหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่บอกว่าพระอภัยมณีนางผีเสื้อสมุทรเนี้ยเวลาออกไปหากินก็คือจะแปลงร่างเป็นยักษ์ตัวโตโมโหร้ายต่างๆมากมายแต่ว่าพอกลับมาที่ถ้ำก็คือเหมือนกับว่าเป็นยักษ์ก็คือแปลงร่างเป็นยักษ์เนี่ยเป็นเวลาเข้าใจไหมประมาณนั้นนะก็คือออกไปข้างนอกเป็นยักษ์กลับมาเป็นผู้หญิงสาวสวยสะพรั่งนู่นนี่นั่นนะครับน้องเมลชอบอันนี้น้องเมลชอบนะ เมลชอบไหมลูกเมล เมลชอบเนี่ยเมลยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลย นะครับทีนี้เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าก็กลับมาแปลงร่างเป็นสาวสวยเข้ามาในถ้ำนะครับแล้วก็เห็นพระอภัยมณีกับสินสมุทรเนี่ยก็อยู่เหมือนเดิม ลูกไม่หายสามีไม่หายชื่นใจนะครับก็วางผลไม้ลงแล้วก็พระอภัยมณีเนี่ยก็ได้หยิบผลไม้เนี่ยกินนะครับแล้วก็ แบ่งกับสินสมุทรไปตามประสาพ่อลูกผูกพันนะครับ โอเคไหม โอเคไหมลูก CF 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 no CC ห้าม cancel ใคร cancel ครูจะ cancel คะแนนด้วย นะครับตอนนี้ฟูอยู่ท็อปปี้อยู่นายอยู่น้องเมลอยู่นะ นัชชาน้องไอโฟนน้องนี้โอเคดิวนะครับ อ่ะ โอเคไหมลูก อย่าลืมนะจ๊ะการบ้านคนที่ยังไม่ส่งนะลูกนะคนที่ยังไม่ส่งจัดการด้วยนะครับก็คือเอามาส่งตอนเปิดเทอมนั่นแหละแต่หมายถึงว่าทำให้เสร็จนะครับทำให้เสร็จในทุกๆอย่าง นะครับโอเคไหม น้องนายวันนี้น้องนายเป็นฉากอะไรลูกข้างหลังเป็นฉากการ์ตูนเหรอลูกเป็นฉากการ์ตูนเหรอลูก
แฟนผมครับ
อะไรนะ
แฟนผมครับ
อ๋อแฟนเยอะนะลูกนะมาเป็นหนูมาเป็นกลุ่มจ้ะ นะครับ วุ้นเส้นวุ้นเส้นวุ้นเส้นมาแล้ววุ้นเส้นอยู่ไหมลูก
ค่ะ
วุ้นเส้นอยู่ไหมลูกโอเควุ้นเส้นอยู่นะอ่ะมาต่อนะครับทีนี้นะเขาบอกว่าครั้นพบค่ำทำรักนางยักษ์ร้าย ประคองกายกอดแอบแนบถนอมบทนี้เมลชอบบทนี้เมลชอบฝูก็ชอบบทนี้นะคะชื่นแต่หน้าอารมณ์นั้นกลมกลอมแต่คิดอ่านหว่านล้อมจะล่อลวงไม่เห็นช่องตรองตรึกนึกวิตก ทุกในอกนั้นสักเท่าภูเขาหลวงพระกอดลูกน้อยประทับไว้กับสวงให้เหงาง่วงงีบหลับระงับไปนะครับตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่า นางผีเสื้อสมุทรกลับมาก็แปลงกายเป็นสาวสวยเช้งกระเดงมากมายเลยนะครับแล้วก็แต่ว่านางเนี่ยไม่รู้ว่าสามีนางกับลูกชายนางเนี่ยรู้แล้วว่านางเนี่ยเป็นยักษ์นะไม่ได้เป็นหญิงสาวสวยเหมือนกับที่เห็นแบบโดยตาเนื้ออะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า ครั้นถึงพบค่ำนะครับ คำว่าทำรักเนี่ยอย่าคิดไปเป็นอื่นทำรักในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่า ทำแบบแกล้งเสแสร้งที่ทำเป็นรักประมาณนั้นนะครับซึ่งตอนพบค่ำเนี่ยพระอภัยมณีก็ทำแกล้งว่าทำแกล้งเป็นรักกับนางผีเสื้อสมุทรนะคะไปกอดไป ไปกอดไปแบบประคองแนบชิดแอบอิงกายอะไรอย่างนี้คือประมาณว่าทำให้นางเนี่ยเชื่อใจว่าพระอภัยมณีเนี่ยจะอยู่กับนางไปแบบ forever นะคะเป็นแบบ infinity ต่างๆคือประมาณนี้นะครับแกล้งทำไปกอดรักกับนางผีเสื้อสมุทรแต่ว่าภายในใจนั้นเนี่ยทุกข์ระทมเป็นอย่างมากเพราะว่าภายในใจเนี่ยกำลังคิดหาอยู่ว่า ฉันจะทำยังไงดีที่จะหนีนางผีเสื้อสมุทรไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือแบบกำลังจะหาวิธีว่าแบบฉันจะหลอกล่อนางยังไงดีเพราะว่าเงือกเนี่ยบอกไว้แล้วว่าท่านทำยังไงก็ได้ให้นางผีเสื้อเนี่ยออกไปไกลๆประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะพาหนีประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่คิดพลางก็คือทำไมก็เข้าไปกอดลูกชายพระอภัยมณีเนี่ยนะครับก็คือไปกล่อมสินสมุทรหลับได้แล้วนะลูกนะประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ว่าในหัวก็ยังคิดอยู่นะว่าเอ๊ะทำยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือมือก็คือโอ้ลูกชายไปด้วยอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ลูกชายก็หลับไปน่ารักเนาะพระอภัยมณีเป็นพ่อที่น่ารักนะครับจริงๆนะถึงแบบอาจจะมีความแบบขี้ขลาดนิดนึงไม่ค่อยไม่ก้งไม่กล้าอะไรอย่างนี้นิดนึงนะครับแต่ว่า ความเป็นพ่อในตัวของพระอภัยมณีก็สูงเหมือนกันนะประมาณนั้นนะครับ โอเคนะ เปิดต่อนะลูกนะเพราะเดี๋ยวเวลามันจะทำอับนะครับ น้องฝูหายอีกแล้ว นะครับอ่ะเปิดต่อนะต่อมาเขาบอกว่า ฝ่ายผีเสื้อเมื่อจะจากพรากลูกผัวแต่พลิกตัวกลิ้งกลับไม่หลับไหลให้หมกมุ่นขุ่นคล้ำในน้ำใจจนเสียงไก่แก้วขันสนั่นเนินพอม้อยหลับกลับจิตนิมิตฝันว่าเทวันอยู่ที่เกาะนั้นเหาะเหินมาสังหารผลาญถ้ำระยำเยินแกว่งพเนินทุบนางแทบวางวายตรงนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าพอพบค่ำตอนนั้นเองพอหลังจากที่จริงๆก็คือต่อให้พระอภัยมณีกล่อม สินสมุทรหลับไปแล้วนะครับแต่ตัวนางเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะทำเป็นหลับแต่ก็ไม่ได้หลับสนิทหรอกก็คือพลิกตัวไปพลิกตัวมานู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจดคำยากก่อนคำยากตรงนี้นะครับเทวันเทวันในบาทที่3วรรคหลังเทวันแปลว่าเทวดานะครับแล้วก็คำว่า เดี๋ยวนะ คำว่า คำว่าพเนินพเนินนะครับ เห็นคำว่าพเนินไหมบาทที่4วรรคหลังนะครับพเนินแปลว่าอาวุธ อาวุธนะครับ คล้ายๆเป็นค้อนเป็นอาวุธเป็นค้อนขนาดใหญ่เอาไว้สำหรับทุบหิน เอาไว้สำหรับทุบหินหรือทุบเหล็ก เราจะเรียกว่าพเนินนะครับ ประมาณนั้นก็คือนาง ฝันว่าอะไรอ่ะมาดูนะครับ น่าจะได้ถึงแค่สไลด์นี้ประมาณนั้นนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยก็คือ 9:25 แล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวถ้าตัดไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ประมาณนั้นเขาบอกว่าฝ่ายนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยเมื่อจะไกลจากพระอภัยมณีเนี่ยก็นอนไม่หลับนะครับ น้องนอนไม่หลับหัวใจมันกระสับกระส่ายนะครับพลิกตัวไปมาก็มีแต่ความกังวลใจนะครับ จนพอเผลอหลับไปก็ดันฝันว่ามีเทวดาที่อยู่บริเวณเกาะตรงนี้แหละ องค์หนึ่งนะครับ มาพังนะครับ มาระเบิดถ้ำมาพังถ้ำของตนเอง จนพังยับเยินนะครับ ไม่เหลือชิ้นดีนะครับ แล้วก็ เอาค้อนเหล็กนะครับ ขนาดใหญ่มาทุบตีตนเองเนี่ยจนได้รับบาดเจ็บ จนแทบใจเนี่ยจะขาดเลยนะครับ จนจะขาดใจตายเลยประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้โอเคไหม โอเคไหมลูก เราจะทิ้งท้ายไว้ที่สไลด์นี้ก่อนนะครับนะให้เด็กๆเนี่ยขีดเส้นใต้เอาไว้ด้วยก็ได้นะครับ ขีดเส้นใต้เอาไว้ว่าเราถึงในตรง เราถึงวรรคที่บอกว่าเป็นวางวายก็คือในหน้าที่60นะครับ บรรทัดที่1กับบรรทัดที่2ในหน้าที่60ในหนังสือนะครับ เราถึงตรงนี้นะ ก็สามารถที่จะ short note ตรงนี้ไว้ก่อนได้นะครับ โอเคนะ เราจะทิ้งไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยฝันแล้วนะครับ ฝันร้ายแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอย่างที่บอกว่าตอนที่เกริ่นเข้าไปในตอนเนื้อเรื่องเริ่มต้นว่าพระอภัยมณีก็จะออกอุบายออกเล่ห์อุบายนะครับ ให้นางผีเสื้อเนี่ยนะครับ ออกไปจากถ้ำนะครับ แล้วก็ตัวเองก็จะได้คิดหนีได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะ